สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาทำกับข้าว แกงปลาใส่อะไรนะคะ ฟักแม้วค่ะ 早い鳥のカレーです。魚入れます。ใส่อูก่อนも入れます。唐辛子ウコン、ニンニク、レモングラス、あとタイハーブです。วันนี้แกงค่ะ แกงปลาซิวใส่ไอ้บะน้อยฝรั่ง ใส่โหระพา ใส่จะไคร้ โอ้ อาหารเช้าอ่ะ ก่อนที่จะไปทำนา 田んぼ行く前に料理作ります。うん、美味しいです。辛い、辛い。辛いです。みんな一緒に食べましょう。ทุกท่านมากินด้วยกันค่ะ อาหารเช้า จะคนเยอะไม่ได้ค่ะ ちょっとスプーンがいっぱい入れるダメ。魚が、あの、細かいなっちゃう。それで、もうちょっとしまって。เดี๋ยวเราจะปิดฝาก่อนนะคะ ให้ฟักแม้วมันไอไอสุกกว่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มากินกันแล้วก็ไปทุ่งนากันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนานะคะ บ๊ายบายทุกท่าน みんな後で田んぼに見てましょう。สวัสดีค่ะ。